แกะกล่องวันนี้พบกับ Wanbo หรือจะอ่านว่า Wanbo ก็ได้นะครับ ตามสะดวก Wanbo T ทู Max New โปรเจคเตอร์พกพา มาพร้อมความละเอียด Full HD และระบบปฏิบัติการ Android ในตัว ทั้งหมดในงบแค่ หกพัน บาท Wanbo T ทู Max New เป็นมินิโปรเจคเตอร์ในงบเพียง หกพัน บาทก็จริง แต่หน้าตาดูดีเกินราคาทีเดียว มีขนาดเล็กพกพาง่าย เทียบกับความสูงของมือถือแล้วแทบไม่ต่างเลย ตัวเครื่องมาพร้อมรีโมทแต่ไม่แถมถ่าน หากไม่ถนัดก็สามารถต่อเมาส์พร้อมคีย์บอร์ดแบบไร้สายก็ได้ ด้านหลังก็มาพร้อมพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถต่อใช้งานกับ pc หรืออุปกรณ์อื่นๆที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้ ทั้งนี้ตัวเครื่องก็มาพร้อมจุดเด่นเลยอย่าง Auto Focus ด้วย เอ ไอ ที่สามารถปรับขนาดจอและความคมชัดให้เอง ภาพก็ออกมาคมชัดโดยที่ไม่ต้องหมุนโฟกัสเองเหมือนโปรเจคเตอร์หลายๆรุ่น แต่ถ้าอยากปรับโฟกัสเองก็สามารถเลือกปรับได้จากรีโมทที่แถมมาก็ได้ ส่วนความละเอียดนั้นก็เป็น Full HD แท้ๆ ไม่โฆษณา ชัดจริงอะไรจริง และสว่างสุดๆ แปลงให้ห้องเปล่าๆกลายเป็นโรงหนังส่วนตัวได้อย่างอัศจรรย์ จะดูหนังดูอนิเมะหรือเล่นเกมก็ทำได้ดีทั้งหมด ท้ายนี้ตัว Wanbo T ทู Max New นี้ เปิดราคาที่เพียง หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada